ต้มฟักทองค่ะ ฟักทองต้มกะทิค่ะ ใส่แต่เกลือค่ะ น้ำตาลไม่ใส่ ฟักทองก็หวานแล้ว โอ้ กินรองท้องรองกระเพาะได้นานวันอยู่ หวานแล้วค่ะ อะไรนะ เราก็จะตื่นเช้ามามืดแล้วก็ต้องกินอะไรรองท้อง ก่อนนอนก็ต้องกินอะไรรองท้อง <laughs> เช้าก่อนนอน <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆ ดีแล้วค่ะ ไม่ให้เดือด